วันนี้ที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง สนามหลวงศาลอ่านคำพิพากษาคดีหมายเลขดำ อม.4/2565 ที่อัยการสูงสุดยื่นฟ้องนายอนุรักษ์ ตั้งปณิธานนท์ อดีต สส.พรรคเพื่อไทย เป็นจำเลยในความผิดกรณีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ มีมติชี้มูลความผิดนายอนุรักษ์ ตั้งปณิธานนท์ อดีต สส.มุกดาหารพรรคเพื่อไทย กรณีเรียกรับเงิน 5 ล้านบาทจากนายศักดาวิเชียรศิลป์ อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาล แลกกับการผ่านงบประมาณ ซึ่งเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 149 พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต มาตรา 123/5 วันนี้จำเลยเดินทางมาศาล องค์คณะศาลฎีกาพิจารณาแล้ว จำเลยมีความผิดตามฟ้อง พิพากษาลงโทษจำคุก 6 ปี และให้พ้นจากตำแหน่งหน้าที่ตั้งแต่วันที่ 19 เมษายน 2565 เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งตลอดไป และไม่มีสิทธิดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดๆ และเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งเป็นเวลา 10 ปี ตามที่ก่อนหน้านี้ศาลฎีกาเคยมีคำพิพากษาในคดีฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมไปแล้ว จึงไม่ต้องสั่งเพิกถอนอีก ขณะที่นายอนุรักษ์อยู่ระหว่างยื่นคำร้องขอประกันตัวในชั้นวินิจฉัยอุทธรณ์ ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 6 มกราคม 2566 ศาลฎีกานัดฟังคำพิพากษาคดีหมายเลขดำที่คมจ. 4/2565 ที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ร้องต่อศาลว่านายอนุรักษ์ ตั้งปณิธานนท์ สส.มุกดาหารพรรคเพื่อไทย ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง จากกรณีการเรียกรับเงิน 5 ล้านบาทจากนายศักดาวิเชียรศิลป์ อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเพื่อแลกกับการผ่านงบประมาณ โดยคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ มีมติชี้มูลความผิดและยื่นคำร้องขอให้ศาลฎีกามีคำพิพากษาหรือคำสั่งว่านายอนุรักษ์ผู้คัดค้านฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงและขอให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นับแต่วันที่ศาลฎีการรับคำร้องจนกว่าจะมีคำพิพากษาให้พ้นจากตำแหน่งนับแต่วันหยุดปฏิบัติหน้าที่และเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งและสิทธิเลือกตั้งไม่เกิน 10 ปีตามรัฐธรรมนูญ 2560 มาตรา 235 พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต 2561 มาตรา 87 และมาตรฐานทางจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระรวมทั้งผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินและหัวหน้าหน่วยงานธุรการของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระ 2561 ข้อ 7 8 9 และ 27 กรณีดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากนายศักดาวิเชียรศิลป์ อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาล กล่าวในที่ประชุมอนุกรรมาธิการ แผนบูรณาการ 2 ในคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ 2564 ที่มีการประชุมพิจารณางบประมาณ แผนบูรณาการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในส่วนของกรมทรัพยากรน้ำบาดาล และกรมทรัพยากรน้ำว่ามีอนุกรรมาธิการบางคนโทรศัพท์เรียกเงิน 5 ล้านบาทแลกกับการผ่านงบประมาณ คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติตั้งอนุกรรมการไต่สวน ซึ่งนายศักดาวิเชียรศิลป์ อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ให้ข้อมูลว่านายอนุรักษ์ได้เรียกรับเงินทางโทรศัพท์ จากการไต่สวนและการเช็คข้อมูลจากโทรศัพท์ช่วงระยะเวลาที่มีการโทร จึงเชื่อได้ว่านายอนุรักษ์ได้มีการเรียกรับเงินจากนายศักดาจริงศาลฎีกามีคำพิพากษาว่านายอนุรักษ์ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง โดยให้พ้นจากตำแหน่งสสมุกดาหาร พรรคเพื่อไทย นับตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคม 2564 ซึ่งเป็นวันที่ศาลฎีกามีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งตลอดไป และไม่มีสิทธิดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดๆ และเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งเป็นเวลา 10 ปี นับตั้งแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษา และแจ้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับทราบต่อไป จากคำวินิจฉัยของศาลเห็นว่านายอนุรักษ์ในฐานะรองประธานคณะอนุกรรมาธิการ แผนงานบูรณาการ 2 มีพฤติกรรมเรียกรับผลประโยชน์จริง โดยมีหลักฐานและพยานบุคคลยืนยันว่ามีการติดต่อนายศักดาวิเชียรศิลป์ อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาล และนายภาดร ถาวรกฤชรัตน์ อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำหลายครั้ง เพื่อเรียกเงินหรือผลประโยชน์จากโครงการในการจัดทำคำของบประมาณ และมีการใช้คำพูดข่มขู่ อีกทั้งศาลเห็นว่านายอนุรักษ์ไม่มีหน้าที่ในการขอเอกสาร หรือการจัดทำงบประมาณจากหน่วยงานโดยตรง ซึ่งเป็นการใช้อำนาจหน้าที่ในการแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ